เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นประกาศขายบ้านหรู เผยไม่มีเวลาดูแล รับเสียดายเพราะชอบหลังนี้สุดๆ หลังจากก่อนหน้านี้นักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับสามีหนุ่มยิว-ฉัตรมงคล สมแก้ว ได้ควักกระเป๋าซื้อบ้านหลังสุดหรูในกรุงเทพเพื่อเป็นของขวัญให้กับลูกสาวคนแรกน้องยูจิน ไปเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมา แต่ล่าสุดเจนนี่ได้ออกมาประกาศขายบ้านดังกล่าวแล้ว โดยบอกเหตุผลว่าไม่มีเวลาดูแล ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความลงใน IG Story ว่าปล่อยขายบ้านหลังนี้นะคะ ตัดสินใจนานมากกว่าจะขาย เพราะเสียดาย ชอบหลังนี้สุดๆ ตรงข้ามคลับเฮาส์ ตรงข้ามสระว่ายน้ำใหญ่และสวนของโครงการ แต่เสียดายไม่มีเวลาดูแลน้องเลย ใครสนใจโทรนะคะ เรียกว่าบ้านยังสวยใหม่เอี่ยม ส่วนใครสนใจก็สามารถติดต่อไปตามเบอร์ที่ลงได้เลยจ้า